สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะวันนี้ก็มาอยู่กับ deck วอร์ล็อค คำสาปนะครับ ที่ได้รับการอัปเกรดมาล่าสุดนั่นเองนะครับ ก็ที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับใน deck คำสาปของ วอร์ล็อค นะครับจากการ์ดชุดใหม่ก็คือนี่เลยครับซาเกรัสผู้ทำลายร้างนะครับลายเก้าได้หก สิบสอง เป็นไททันครับคำรามสู้ศึก เปิดประตูมิติเรียกอิมสามสอง สองตัวทุก turn นะครับมันเด็ดตรงนี้แหละครับสามสอง สองตัวทุก turn นะครับแล้วก็ความสามารถที่สามารถเลือกได้จากไททันก็คือมอบบวกสองแล้วก็โยยุให้กับไอ้สามสองนี้ได้ด้วยนะครับนี่คือดีที่สุดแล้วนะครับแค่ใช้ไอ้นี้ได้ก็แจ๋วแล้วนะครับเหมือนได้ได้ความคุ้มค่าได้แมงทุกตัวแบบ infinity ได้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็จบเกมด้วยการใช้คำสาปนะครับ จากการคำสาปต่างๆจากชุดก่อนนะครับ ส่วนใบล้างบอร์ดที่เพิ่มเข้ามาทำให้เก่งขึ้นก็คือนี่กวาดล้างสรรพชีวิตนะครับสร้างความเสียหายห้าแต้มสุ่มแบ่งกันระหว่าง minion ทั้งหมดนะครับโดยฟื้นฟูพลังชีวิตสองแต้มต่อ minion ที่ถูกทำลายนะครับ อ่าแล้วก็มีอะไรอีกอะก็มีนี่แหละครับเสียงก้องนะครับสามารถ copy minion คู่ต่อสู้ออกมานะครับ ได้แต่ว่าถ้าโดน damage หนึ่งก็ตายเลย combo ได้ดีกับล้างมลทินด้วยแล้วก็ล้างบอร์ดด้วยบางทีก็ copy ไททันของคู่ต่อสู้ออกมาได้นะครับ หรือว่า copy ไอ้ฮาวเฮลฮาวนะครับที่เป็นของ hunter ที่ฮิตๆนะครับที่ลงมาตีปุ๊บจู่โจม ตีสามตัวแล้วก็ฮิวนะครับวันนี้ก็ก๊อปปี้ได้มีประโยชน์เหมือนกันนะครับเอาละที่เหลือก็เหมือนเดิมแล้วนะครับไปลุยกันเลย
แทมซินพบกับราฟา
วอร์ล็อคเจอวอร์ล็อคครับ
เจ้า เจ้ามาทันได้เห็นผลสำเร็จจากอัจฉริยภาพของข้าพอดี
เอาซาคูออกไป ของเขาเท่ด้วยนะเป็นมีแอนิเมชันด้วยนะครับสำหรับฮีโร่
เกราะจ้าเกราะมือสองสภาพดี
เอาไปเลยครับตัวแรกไกด์ทัวร์
ว่าทัวงั้นเหรอ
จั่วกาขึ้นมาตัวนี้ลงมาครับทำให้พลังฮีโร่ของเรานะครับ มีค่าได้เป็นศูนย์หนึ่งครั้งนะครับใช้ไปแล้ว
ข้าจะไม่พูด
เสือชาลีสะกดยังไง ใครรู้บ้าง
เออ
มีคำถามไหม
ตีเข้าหน้าไป มาคนทรยศใส่เรา
จมสู่
มีคำถามไหม
ความโศกเศร้า
เอาคำสาปไปเจี๊ยะแล้วก็ตีเข้าหน้าไปครับ <coughs> ตีแล้วฮิว
ศิลชารีสะกดยังไง ใครรู้บ้าง
เอาอะไรดี เสียงกล้องอ่ะ เสียงกล้องไม่น่าจะได้ใช้เร็วๆนี้นะ เอาเก็บไว้ก็ได้นะครับไม่เป็นไร ตี โดนคำสาปไปแล้วหนึ่งดอก ใช้ซิมโฟนีเลยโชคดีนะครับขึ้นมือเราก็มีนะแต่ยังไม่ได้ใช้โว้
ข้ารู้ ข้ารู้
ก๊อปมาซะ
มีคำถามไหม
ตี ก๊อปมันมาเลยนี่มาแล้วนะครับ ยิงทิ้งไป เกิดมาอีกตัว
บอกตามตรงท่าทางข้าจะหลงทิศซะแล้ว
สลับการ์ด โดนคำสาปไปครับสำหรับเรา จั่วการ์ดสิ เสียงกล้องออกไปครับ
จมสู่
ตาข้าแล้ว
ความโศกเศร้า
เอาคำสาปไปเจี๊ยะ ฮิวอะ ฮิวสาม อยากฆ่า ตี เจ็บไปอีกครับ เหลือสิบแล้วนะครับ เมื่อกี้เราใช้คำสาปไปแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะใช้ Lady Dark Vein
มาทวงงั้นเหรอ
สี่ห้าเก้าพอดี อุ้ยเร็ว เอาคำสาปไปกินอีก เอาจะตายแล้วนะครับ โดนคำสาปอีกแค่ทีเดียว ก็ม้อยก็ร่อง หาการ์ดหาการ์ด เรียบร้
ต้องกลับไปวางแผนใหม่แล้ว
อย ปรับประเปอผ่านไปหนึ่งตา
ข้าต้องปกป้องธรรมชาติ
หลีกทางให้ข้า
เก็บไว้ไหม เอาไว้ก็ได้ จั่วการ์ดจั่วการ์ด ได้สร้างมนทินขึ้นมือ ไม่รู้ว่าเป็นสายไหนครับสายแรมดูอิตหรือว่าสาย อะไรวะต้นอ่อนทรีต จั่วก่อนนะธรรมดา
เสร็จแล้ว
ตัวนี้เอาไว้เผื่อใช้สร้างมนทินนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ตัวหนึ่ง อืม
มาทวงงั้นเหรอ
จัว มีล้างบอร์ด อือหือ จัวมา ไอ้ยะ จบเทิร์นไปก่อนเลย <coughs> เดี๋ยวต้องล้างบอร์ดก่อนหนึ่งครั้งนะครับไม่ไหวจะเคลียร์ ห้ามานา
ทุกชีวิตประสานกลมเกลียว
โอ้ยเจ็บ มา มา ถ้าเราลงตัวนี้หนึ่ง
มาทวงงั้นเหรอ
จั่วไหมจั่ว
เสร็จแล้ว
จบเทิร์นครับแล้วเราจะใช้คลื่นนรกก้นสมุทร
ขอให้มันเบ่งบานไปชั่วนิรันดร์
สี่ทั่วสนามไปก่อน
เสร็จแล้ว
เอาคำสาปไปกินหนึ่งอัน จั่วก่อนแล้วกันนะงั้นน่ะ
มือข้าเต็มแล้ว
เอาอะไรทิ้งไป
อัศจรรย์ยิ่ง
ไม่เอาแล้วเนี่ย
จมสู่ความโศกเศร้า
อัศจรรย์ยิ่ง
เอาคำสาปไป เขาจะลงแมงมาแล้วนะครับ ที่สำคัญมันไม่ตายด้วยนี่สิ
เริ่มพิธีกรรมชำระบาปได้
สลายวิญญาณ
อืมยอดเยี่ยมทีเดียว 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 อืมยอดเยี่ยมทีเดียว
เสียดายนะมันบวกมาสองมันเลยไม่ตายผมกะจะล้างบอร์ดอยู่แล้วนะครับ ตาย โธ่มันมาบวกเพิ่มอีกสองครับด้วยเพาะเลี้ยง เรียบร้อยครับ
แทมซินพบกับเคอร์ทรัส เจ้าขวางทางข้าอยู่
เจอบีมอนฮันเตอร์
หลีกทางให้ข้า
ไม่เอา
มาทวงงั้นเหรอ
จัวมา
ย่า
จัวอีก
เสร็จแล้ว
หล่อหลอม หล่อหลอมอะไรไม่รู้จัว
มาทวงงั้นเหรอ
ไม่มีอันไหนดีเลยนะครับตอนนี้นะครับ ได้แต่จัวอย่างเดียว ซีมานา
เรามีรูปปั้นอามาจุงขนาดเท่าตัวจริง
ได้แมงมาหนึ่งตัว คลื่นนรก จัวอีก ฮะ
แยกส่วนของเล่นสนุกกว่ากันเยอะ
บายุพิโรธป่ะ
ทัวร์ของเจ้าจบแล้ว
ตายไป เต็มมือ
พลังงานมนตราเพิ่มพูน
อาจารย์โรงเรียน
ศิลชารีสะกดยังไง ใครรู้บ้าง
ไปลงไปทำลายเมนเนียนแบบซุ่ม
เสร็จแล้ว
ตายไป เก้าใบอะเอาไป
มีคำถามไหม
มือข้าเต็มแน่นแล้ว
เอาลีลิกแห่งพูดผีโดนระเบิด
พลังงานมนตราเพิ่มพูน
ทำอะไร ฆ่าแมงเรา ก็ฆ่าไปดิ
มีคำถามไหม
ตีหน้าไป นี่เหรอฮะระเบิดเลยเหรอ ลงมา
เจ้าจะถูกสร้างขึ้นใหม่ จงตื่น แล้วก่อร่างเจตจำนงของผู้สร้าง
แจ๋วดิ
เริ่มพิธีกรรมชำระบาปได้
เอาคำสาปไปให้เต็มมือ จัว
เสร็จแล้ว
บับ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  ลีลิก คนพบการ์ดพาเหล่า
พวกมันจับข้าไม่ได้หรอก
จัว ผ่านไป
จงสู่ความโศกเศร้า ความโศกเศร้า
จัว เสียงกล้องออกไป
เสร็จแล้ว
เหลือสาม ตายแล้วนะครับเรามีคลื่นนรกก้นสมุทรเทิร์นหน้า มีมินเนี่ยนตีหน้าด้วยนะครับ แปดแปดพวกนี้มาไม่มีประโยชน์แล้ว
มนตราสูงล้ำ
เอาฮิวฮิว
ไหลแล่นทั่วร่างข้า
ฮิวอะ เอาแล้วไม่เล่นเหรอไม่เล่นคำสาปเหรอ
มือข้าตึงแน่น
เออ การ์ดฮิวโดนระเบิดเรียบร้อยตัวแตกมาแล้วเลลิก ปรับประเบิด ก็จบลงไปแล้วนะผมสำหรับวันนี้นะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ